ทริปนี้เอิญจะพาทุกคนไปเที่ยวกุยบุรีหัวหินแบบ slow life เลย กาแฟคือดริปหอมอร่อยมาก พิซซ่าแบบเป็นรสตกแต่งแบบเท่มาก เป็นกำแพงหินพูลที่นี่คือแบบยาวมาก แปลกใหม่มาก ปกติ เอ็ก โอ เราเล่นในกระดาษ เอ็ก โอ แบบลงพื้นขนาดใหญ่อะวิธีการเล่นเปตองเล่นยังไง เหมาะกับการเอาน้องๆมาจริงๆ ทุกคนดูดิ คาเฟ่เป็นชิคถ่ายรูปได้เกือบทุกมุมของร้านเลยอะตรงนี้เนาะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับ EarnEve Channel นะคะ ทริปนี้เอิร์นจะพาทุกคนไปเที่ยวกุยบุรีหัวหินแบบ slow life เลย ไปเที่ยวแบบสายชิล ไปนอนเจอทะเลสงบสงบนะ ตอนนี้ก็คือเปิดคลิปกันที่ข้างถนนเลยทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวเอิร์นจะพาทุกคนไปกินกาแฟดริป เป็นกาแฟดริปหัวหินนะ ดังมาก เกิดมาชีวิตนี้ไม่เคยกินกาแฟดริปอ่ะ ก็ลองไปลองดูกันนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆอะตัวเองไม่ได้สายกาแฟนะ ไปลุยกันเลยค่ะ ที่กาแฟดริป ทุกคนค่ะตอนนี้เอิญก็ทำการสั่งอาหารและเครื่องดื่มเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ จะบอกว่าที่นี่ตกแต่งเท่มากทุกคน แกลเลอรี่กาแฟดริปหัวหินนะ แก้วนี้นะคะ ของเอิญคือ Capture Tonic Tonic อ่ะมันเป็นโซดาที่อยู่ข้างใต้ทุกคน แล้วก็ราดด้วยเมล็ดกาแฟสามสายพันธุ์ blend รวมกันแล้วก็มาราดใส่บนโซดา มีทั้งเม็ดกาแฟบราซิล เอธิโอเปีย และลาเวนดา มาสายกาแฟเฉยแม่ พิซซ่ามาแล้ว เป็นพิซซ่าแซลมอนลมควันทุกคน น่ากินมาก มันมีกลิ่นแบบเปลือกส้มอยู่ข้างบนด้วยทุกคน เป็นกาแฟที่หอมมาก ดี กินเองเลย Coffee Jelly เป็นเลิศนะ
นี่อร่อยมากเนื้อข้างล่างเนี่ยคือกาแฟเขาเขาไปแช่เย็นไม่เป็นเจลลี่เขาก็จะโรยนมข้างบนใช่ป่ะอร่อยอ๋อ
อ๋อ วิธีการทานนะคะ พี่เขาบอกว่าให้สับเจลลี่ก่อน แล้วก็ให้ดูดไปพร้อมกับฟองนมด้านบน
อ่าไม่ได้ฟังเมื่อกี้นี้กินเลย
มันมันหอมหอมๆอะไม่ขมเลย
เมื่อกี้ไม่ได้คน
เจลลี่คือกาแฟจัดเลยอะ
ใช่ใช่ใช่แต่มันอร่อยมันเข้ากัน
ดีดีดีจริงดีจริง peanut butter ช็อกโกแลตเป็นชิ้นอย่างนี้
กัดไม่เข้า
อืมต้องกัดแรงๆหน่อยช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตดีอ่ะขอมาชิมพิซซ่าแล้วนะจะบอกว่าเป็นแป้งบางทุกคนนี่ต้องราดด้วยมะนาว อืมเป็นแบบพิซซ่า homemade อ่ะแซลมอนก็หอมแป้งก็หอมดีมาก แกลเลอรี่กาแฟดริปหัวหินเนี่ยตั้งอยู่ที่หัวหินเลยทุกคนว่าเราจะไปกุยบุรีแล้วก็จะเป็นทางผ่านก่อนเลยนะคะ สามารถแวะมาก่อนได้มันเลี้ยวมานิดเดียวเองเนาะมาทางหาดนิดหน่อยเองเท่านั้นเป็นร้านเล็กๆน่ารักน่ารักนะคะชิลๆกาแฟคือดริปหอมอร่อยมากพิซซ่าแบบเป็นรสอะช็อกโกแลตอร่อยมากเป็น peanut อยู่ข้างในตอนนี้คือละลายแล้วทุกคนกัดไปฟันไม่หักแล้วอร่อยจริง อืม กาแฟดริปร้านเมื่อกี้นี่แบบดีจัง มันเป็นความรู้สึกอย่างนี้เลยนะ คือเอิญเลือกหลายร้านมากว่าเอ้ยตัวเองอ่ะไม่เคยกินกาแฟดริปแล้วก็ไม่ได้เป็นคอกาแฟ ก็ต้องเลือกร้านที่แบบคัดสรรมาอย่างดีที่สุดเพื่อให้ตัวเองอ่ะเป็น first impression ของตัวเองไม่ผิดหวัง เป็นการเปิดประสบการณ์ที่รู้สึกว่าเปิดโลกแล้วต้องเข้าโครงการกาแฟดริปแน่ ๆ เลย มาได้นะคะ ที่แกลเลอรี่กาแฟดริปหัวหินนะคะทุกคนร้านเล็กๆ น่ารักน่ารักชิลๆคอนเทนต์นี้ของเราจะบอกว่าเรามาเป็นแบบสายชิลจริงๆ ทุกคนทริปนี้เอิญตั้งใจว่าอยากจะเขียนโปสการ์ดถึงตัวเองกลับไปที่กรุงเทพจะไปหาที่เขียนโปสการ์ดกันมีความรู้สึกอยากทำอะแล้วก็ไม่เคยเขียนโปสการ์ดถึงตัวเองด้วย เดี๋ยวมาดูว่าจะได้เขียนวันนี้ หรือว่าจะได้เขียนวันพรุ่งนี้นะคะ เรากำลังจะไปที่พักกันแล้วนะคะ ที่กุยบุรีปกติแล้วหลายๆ คนมาหัวหินหารู้ไหมว่า เลยไปอีกแค่ประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ นาที เราจะเจอทะเลที่สงบจริง ๆ มันห่างไกลจากหัวหินซิตี้นิดเดียวเท่านั้น แต่มันมีความรู้สึกว่าจะได้ไปพักผ่อนจริงๆ เอิญอยากจะพาทุกคนไปเจอกับทะเลที่สงบและอยู่ใกล้กรุงเทพก็เดี๋ยวไปดูนะคะว่าเอิญจะพาทุกคนไปพักกันที่ไหน ตอนนี้เอิญถึงที่พักกันแล้วนะคะทุกคนเช็คอินเรียบร้อยแล้ว วันนี้เอิญพาทุกคนมาที่ทูลานี่ค่ะทุกคนค่ะตอนนี้เอิญก็มาถึงที่พักของทูลานี่แล้วนะคะ type ห้องของเราในวันนี้เป็น deluxe pool villa จะบอกว่าที่นี่คือแบบตกแต่งแบบเท่มาก ดูนะคะ เอาแค่ผนังก่อนนี่ค่ะ เป็นกำแพงหิน คือมันมีความรู้สึกที่แบบว่าเข้ามาปุ๊บมันเป็น feel แบบธรรมชาติอยู่ในห้องของเราเลยอะมากุยบุรีเราตั้งใจว่าอยากจะมาเป็นแบบธรรมชาติมาแบบ slow life มาแบบทะเลสงบพอเข้ามาเห็นธรรมชาติอยู่ในห้องปุ๊บโอ้โหเป็นเลิศจะบอกว่าสาย drink สายดื่มเป็น love ค่ะ ตรงนี้นะจะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ทุกคนเป็นมินิบาร์ซึ่งนี่ค่ะ อุ้ยเขามีเช็ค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  ใครเป็นสายบาร์เทนเดอร์นะคะ ถูกอกถูกใจ นี่นี่โอ้โห อุปกรณ์คือพร้อมมากค่ะ แก้วเรียงรายให้เราอย่างสวยงามเลย หรือว่าจะมีนิดๆหน่อยๆก็มีให้เราเลือกอย่างนี้เลย แต่ว่าต้อง add เพิ่มนะ ในส่วนของตรงนี้นะคะ ที่เป็นพวกกาแฟกาแฟตรงนี้ฟรี ตรงนี้ add on นะทุกคนเขาก็จะมี welcome fruit ให้เราด้วยเป็นสับปะรดนะคะ กุยบุรีจะบอกว่าสับปะรดอร่อยมาก อ่ะเห็นมาดูตู้เย็นนะ ของเยอะทุกคนแต่ว่าฟรีแค่น้ำเปล่า เห็นเคาน์เตอร์ใหญ่ ๆ แบบนี้จะบอกว่ามีตู้เสื้อผ้าแอบซ่อนอยู่ตรงนี้ นี่ ในนี้นะทุกคนจะมีร่ม มี slipper มีรองเท้าแตะ มีตู้เซฟไฟฉาย มีไบก้อนแล้วก็ที่ฉีดยุงด้วย ที่นี่สงสัยอาจจะมาแรงเยอะนะทุกคน พอเป็นธรรมชาติปุ๊บจะประมาณนี้ ที่นี่เท่มากทุกคน เตียงนะคะ เขามีผ้าปิดตาและที่อุดหูให้เราด้วย ที่ทูลานี่เนี่ยเขาสามารถเอาสัตว์เลี้ยงมาได้ เออเลยไม่มั่นใจว่าเอามาอุดหูสัตว์เลี้ยงเรานอนกรนหรือเปล่า มองออกไปปุ๊บก็จะเป็นวิวของพูลวิลล่าของเราเลย เป็นเลิศมาก ด้านนี้นะคะก็จะเป็นทีวีดีไซน์ดีเลย ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะทำงานนะคะ เท่ดีนะ ดูเก้าอี้เขาดิ เป็นไม้ไม้ความรู้สึกสไตล์เหมือนมาเที่ยวแบบป่าสนนะทุกคน ห้องน้ำสวยมาก ดู นี่ อ่างล้างหน้านะคะ ดีไซน์เป็นอย่างนี้ กระจกคือเอาดีๆ เห็นแต่หัวไม่เห็นตัว <laughs> สงสัยน่าจะเตี้ยทุกคน ตรงนี้นะคะ โอ้โห ออกแบบสวยมาก ชุดคนชุดคิดเราเขาวางได้เท่มาก ไดร์เป่าผมมีเรียบร้อย ไม่เจอนานมาก ชอบมากกระเป๋าเดินชายหาด โอเค น่ารักค่ะ เหมาะกับที่นี่ดีไซน์เลิศเลย ที่นี่จะเป็น shower ทุกคน มีทั้ง shower แบบ outdoor แล้วก็ shower แบบ indoor สมมุตินะคะว่าอาบน้ำพร้อมกัน สอง คนก็ไม่ต้องมาแย่งฝักบัวกันนะ ตรงนี้ก็จะมีผ้าขนหนูผ้าขนหนู แล้วก็ชุดคลุมอาบน้ำให้เราเรียบร้อยเลย แล้วก็ชักโครกนะคะ เท่มากอะทุกคน ไปดูไฮไลท์เด็ดของห้องนี้กันค่ะ ด้านนอก นี่ โอ้โห พูลที่นี่คือแบบยาวมากอะทุกคน แล้วพื้นที่ด้านนอกนะคะ ใหญ่มาก ใครที่เอาน้องหมามานะ จะบอกว่าใช้พื้นที่ได้คุ้มมาก แล้วประเด็นคือก็จะมี daybed ให้เรานะ หรือว่าจะเป็นที่จิบกาแฟกาแฟนอนเล่นอ่านหนังสืออยู่ทางด้านนี้เป็นศาลาให้เราเลยเนาะสระลึกประมาณเมตรยี่สิบห้าทุกคน แต่ว่าสระดูลึกมากเพราะว่าพื้นกระเบื้องเป็นสีดำแต่ว่าถ้าใครเอาน้องหมามาแล้วเอาลงสระนี่เสียค่าปรับห้าร้อยบาทนะคะ ก็เอาน้องมาเล่นได้ แต่ถ้าเล่นในสระน้ำเนี่ยจะทำให้ทางโรงแรมอาจจะดูแลยากนะ ทุกคนจะจะมีค่าปรับนะ พอพูดถึงคำว่าโทรานี่ทุกคนเอิญไปถามเขามาเขาบอกว่ามันแปลว่าสวงสวรรค์ในภาษาของพาราอะไรสักอย่างเนี่ยทุกคนสวงสวรรค์แห่งกุยบุรีที่นี่เลยทุกคนโทรานี่จะบอกว่าเป็นที่พักหนึ่งที่กิจกรรม outdoor เยอะมาก ไม่ว่าจะเป็นเปตองยิงธนูคายัก ซัพบอร์ดเยอะแยะมากเดี๋ยวตอนเย็นนี้จะพาทุกคนไปเล่นกิจกรรมกันไป สับปะรดอร่อยมาก บอกแล้วกุยบุรีคือดังสับปะรดจริงแบบหวานมากสุดยอด เดี๋ยวตอนนี้เอิญกำลังจะไปเล่นกิจกรรมของที่โรงแรมโทรานี่ที่เขามีไว้ให้กับลูกค้าทุกๆคนกันนะคะ ทุกคนมันจะเป็นกิจกรรมแนวป่าสนนะที่เอิญจะไปวันนี้ ส่วนของคายัก ซัพบอร์ดเดี๋ยวจะเป็นวันพรุ่งนี้พรุ่งนี้จะเปียกสักหน่อยมาเที่ยวกุยบุรีก็แบบขอมาแช่น้ำทะเลหน่อยละกันไปลุยกิจกรรมกัน แปลกใหม่มากปกติ เอ็กซ์ โอ เราเล่นในกระดาษ แต่ตอนนี้เราจะมาเล่นแบบ เอ็กซ์ โอ แบบลงพื้นขนาดใหญ่อะทุกคนไปตรงกลางเลยค่ะ
เขาบอกว่าคนได้ตรงกลางอะโกง เนี่ยเห็นไหมคนได้ตรงกลางจะโกงครับดูดิแค่นี้นะครับเขาก็ชนะแล้ว
เนี่ย
แพ้แพ้
เนี่ยทุกคนคือแถวเนี้ยเขาจะเป็นกิจกรรมที่เขาออกแบบมาว่าอยู่แนวป่าสนเนี่ยนะถัดมานี่ใกล้ๆค่ะ จะเป็นธนูเคยมีคุณครูสอนเล่นอยู่นะ แต่จำไม่ได้แล้วอะจับยังไงเดี๋ยวที่ถูกต้องนะ
นะฮะตกพื้นฮะจับดึงให้สุดแนบแก้มแล้วยิงโป๊ะ อ่าติดแล้ว
โอ้โห เย่
โอ้ยได้สิบเลยนะครับ
ฮะ
แพ้
เกมนี้คือเราจะต้องโยนห่วงใส่เลข ถ้าเราโยนห่วงใส่เลขที่เยอะๆที่สุดคะแนนรวมกันเราเยอะคนนั้นชนะ
อ่าเจ็ดคะแนน
อ๋อ โอ๊ยลองอย่างนี้ดิ บายพอ
ไปนู่นเลย อะไรเนี่ย
เฮ้ยทำไมอ่ะ อืม เฮ้ย เอาตรงกลางเลย
อ่าเก่ง
เขารู้แล้วเขารู้แล้ว
แรงที่สุดเท่าที่แรงได้
โอ้ยยากอ่ะ
ไม่เป็นไร
วิธีการเล่นเปตองเล่นยังไงอะ โอ้ยทุกคนวิวชายหาดที่นี่คือสวยจริง มองไปคือแบบไม่เลี่ยนเลยเห็นไหมเราจะเห็นภูเขาสวยมากเลยอะ ที่นี่คือเหมาะกับการเอาน้องๆมาจริงๆทุกคนดูดิ <laughs> เก่งอะหาดที่นี่คือแบบดีมากอะใครที่แบบว่าพัก beachfront นี่คือแบบชุลานี่จริงๆสวงสวรรค์ค่ะเลิศ เอ้า ทุกคนค่ะตอนนี้หลังจากที่เราเดินเล่นที่ชายหาดจะบอกว่าบรรยากาศคือ relax มากคือดีมากนะตอนนี้เราก็มาอยู่ที่ห้องอาหารเย็นกันแล้วห้องอาหารโมลาโน่นะคะสั่งเครื่องดื่มแล้วก็สั่งอาหารมาจะดูว่าอาหารจะอร่อยไหมนะคะที่นี่ เครื่องดื่มทุกคนเอิญสั่ง Mojito Passion มานะคะน่าทานมากอืม เป็นเปรี้ยวเลิศเลยอะเหมาะกับบรรยากาศทะเลมากซ่าสดชื่นสดชื่นอาหารมาครบแล้วนะคะเอิญสั่งเป็น linguine เบคอนพริกแห้งแล้วก็ pork chop มาจะบอกว่าจานใหญ่มากขอเริ่มเลย อืม รสชาติอร่อยทุกคนเยี่ยม จานถัดมานี่เป็น pork chop นะคะราดซอสแบบน่ากินมาก หมูนุ่มจริงเยี่ยมเลยอ่ะอาหารอร่อย ตอนนี้ก็คือแบบเริ่มมืดแล้วนะคะทุกคนข้างหน้าของเราจะเป็นวิวทะเลแบบนี้เลยสวยมากขอไปกินข้าวเย็นก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เจอกันตอนเช้าเรามาพาย SUP board พายคายักกันแต่เช้าเลย ตอนนี้เช็คเอาท์ออกมาจากทางทูลานี่แล้วนะคะทุกคน ชิลของจริงบรรยากาศติดทะเลสวยมากนะคะ เป็นหนึ่ง choice ที่ดีมากๆสำหรับทะเลสงบที่กุยบุรีนะคะ แนะนำเลยนะทูลานี่ถัดไปเอิญจะพาไปคาเฟ่สุดชิคของกุยบุรีนะคะ เป็นทางผ่านและที่สำคัญเลยก็คือคือ mission ที่จะมาเป็นแบบกุยบุรีทะเล slow life เนี่ยอยากจะมาเขียนโปสการ์ดจริงๆ เดี๋ยวจะไปหาโปสการ์ดเขียนส่งถึงตัวเองที่กรุงเทพด้วยนะคะน่ารักน่ารักถัดไปทุกๆคลิปถ้าหากไปเที่ยวไหนว่าจะส่งโปสการ์ดให้ตัวเองด้วย คาเฟ่ที่เอิญพาทุกคนมาในวันนี้นะคะ ชื่อคาเฟ่ว่า Make a Day คือบรรยากาศน่ารักมาก เอาหมามาได้ด้วย ลูกค้าหลายคนเอาน้องๆมาเที่ยวเล่นด้วยนะคะ คือบรรยากาศเป็นแบบคาเฟ่เป็นชิคเป็นแบบถ่ายรูปได้เกือบทุกมุมของร้านเลยอะน่ารักจริง แล้วก็นี่เอิญสั่งมาตัวนี้พีชอะไรก็ไม่รู้จำเมนูไม่ได้ไม่รู้ง่ายๆว่าเป็นพีชโซดานะคะ คืออากาศร้อนๆเนี่ยมันจะต้องโซดา เยี่ยมสดชื่นมากดีมาก ไม่ค่อยหวานมาก ที่นี่เขามีด่านฟ้าด้วยนะทุกคน ว้าว โอ้ ชีสบอลมันม่วงทุกคนนี่ อืม แล้วเดี๋ยวเจอกันที่โปสการ์ดต่อทุกคน เราเจอที่ขายโปสการ์ดแล้ว อยู่ใกล้ๆกับสถานีรถไฟหัวหินเลยทุกคน ที่นี่เขาจะเป็นร้านกาแฟ แล้วก็มีขายโปสการ์ด แล้วก็มีตู้ส่งไปรษณีย์ข้างๆกับโปสการ์ดเลย เอาไหนดีอ่ะ อืม อันนี้เนาะ ที่นี่เขามีตัวปั๊มให้เราเลือกด้วยเราเลือกหมามา เพราะว่าทริปกุยบุรีเราได้เจอหมา จะได้จำได้ โหทุกคนจะบอกว่าทริปกุยบุรีหัวหินเป็นทริปที่แบบว่าชิล slow life แล้วก็ relax ที่สุดตั้งแต่ทำคลิปมาเลย สถานีหัวหินนะคะ จะบอกว่าไม่ได้มาแบบนานมาก แล้วทุกคนมาเที่ยวถ่ายรูปได้นะ เพราะว่าเขาบูรณะอยู่เรื่อยๆ ดังนั้นเนี่ยมันยังดูใหม่ แล้วก็ยังเท่เหมือนเดิมเลย ทุกคนมาย้อนวันวานได้ จบทริปนี้แล้วทุกคนอย่าลืมนะคะ ชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe แล้วก็ติดตามกำลังใจให้เอิญด้วย สั่นกระดิ่งวิ่งวิ่งไว้ด้วยนะคะ อยากสอบถามคอมเมนต์อะไรด้านล่างนี้ได้เลย แล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าค่ะ